สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะพามาดูการคายน้ำของฟักทองกันนะครับ นี่ครับการคายน้ำของฟักทอง จะสังเกตได้นะครับว่าจะมีหยดน้ำอยู่ที่ข้างๆใบนะครับ นี่ครับจะมีแทบจะทุกต้นเลยเนาะ นี่ครับผม ไม่มั่นใจว่ามองเห็นกันไหม อ่ะนี่เอาตรงนี้ดีกว่าเห็นชัดๆเลย นี่ครับจะมีแทบทุกใบเลยนี่ครับจะเป็นหยดๆหยดๆอยู่ข้างๆอ่ะเดี๋ยว นี่ครับที่ผมเห็นที่เห็นชัดๆก็คือนี่ครับ อันนี้ก็คือเป็นการคายน้ำนะครับคือมีการดูดน้ำเข้าไปในช่วงกลางคืนเยอะ เสร็จแล้วพอถึงตอนเช้าเขาก็จะมีการคายน้ำออกมาอย่างเงี้ย จริงๆถ้าลองเป็นแบบนี้ไม่ต้องรดก็ได้เนาะแต่ถ้าลองไม่งั้นก็คือรดแบบบางๆก็ได้ เพราะว่าสายๆมาแดดจะแรง ก็อันนี้เป็นธรรมชาติของเขานะครับเหมือนกับการที่เขาเหี่ยวนั่นแหละ อันนี้ก็เหมือนกันพอมันได้น้ำเกินเข้าไปทำยังไงเขาจะไม่ตายเขาก็ต้องคายน้ำออกมา มันเป็นวิธีการปรับตัวที่แบบเก่งมากเลย อันนี้เริ่มขึ้นยอดแล้วนะครับ เริ่มผมหาที่เกาะมาให้ละเพราะว่ายอดเริ่มยาวละ